ทำแผลเรียบร้อยแล้วนะคะ เช็คดูแล้วไม่มีกระดูกแตกหักค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ทำไมออนถึงกลับบ้านไม่ได้อะคะพ่อ
เสียหน้ามาที่บ้านลูก แล้วแม่เราก็ไปสัญญากับเสี่ยว่าจะพาตัวเราไปวันนี้ พ่อว่า ลูกไปหาที่อื่นอยู่สักพักเถอะอย่าเพิ่งกลับบ้าน
แม่บอกว่าอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ รอให้แม่เขาหาเงินมาใช้เสียให้ได้ก่อนแล้วค่อยกลับนะนะ
แล้ว ถ้าออนไม่อยู่พ่อจะทำยังไง
พ่อไม่เป็นไร ออน พ่อขอโทษนะลูก ที่พ่อปกป้องลูกไม่ได้
พ่อไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวออนไปอยู่กับเพื่อนสักพัก
มายืนทำอะไรตรงนี้คะ เข้าไปเยี่ยมได้เลยนะคะ
ครับ
ไม่เคยได้รับเลยความอบอุ่น อย่างกับใครๆไม่มีสักคนที่คอยดูแล คนที่ห่วงใย ท่ามกลางความเหงาบนโลกที่มันใจร้าย แต่ใจฉันนั้นก็ยังรอ
โอ้ย นี่ มันซวยอะไรของฉันวันนี้ นี่คุณ ทำไมถึงซุ่มซ่ามแบบนี้ฮะ
ซุ่มซ่ามอย่างนั้นเหรอ คุณต่างหากที่วิ่งป๋อลงมาที่ถนนและตัดหน้ารถผม ถ้าผมเบรกไม่ทันนะคุณไม่ได้มายืนฉอดฉอดฉอดด่าผมแบบนี้หรอก
นี่คุณ โอ๊ย โอ๊ย
อืม
ให้ฉันทำไม
คุณคงอยากพูดเรื่องค่าทำขวัญไง
ใครบอกว่าฉันจะเอา
อ๋อไม่พอใช่ไหม อยากได้เท่าไหร่บอกมา
เก็บไว้ทำขวัญตัวเองเหอะ นี่อย่าคิดนะว่าฉันวิ่งตัดหน้ารถคุณเพื่อจะเอาค่าทำขวัญอะ โคตรแย่เลย แย่กันตรงนี้แหละ
ที่ยังจะรอยังจะรอฉันไหม แม้ว่าเรานั้นจะ ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ